สวัสดีครับ พี่ๆชาว YouTube เพื่อนๆ อยู่กับผมประพันธ์รถบ้านครับ วันนี้ผมก็มีรถ TFR มานำเสนอขายครับ เป็นรถบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูสีรอบคันครับ รถเป็นสีแดงนะครับ สีเดิมบางนะครับคันนี้ รถบ้านใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ กระบะไม่มีผุนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับ เอกสารครบครับภาษีเต็มครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ภายในก็ยัง สวยนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับทีเดียว เครื่องนิ่มมากนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ มีแอร์ครับแอร์เย็น มาดูเครื่องกันครับ ไหน เครื่องไม่แห้งนะครับ
รถไปยังทาง
ขาย
โว้โหดแล้วพวกนะ
น้ำวนนะครับ ขายจากบาทมาใส่ เครื่องแห้งนะครับ ช่วงล่างดี สีบางๆนะครับสีบางๆ สังกะสีก็ว่าได้นะครับ บางกว่านี้ก็สังกะสีแล้วครับ บางกว่านี้ก็สังกะสี ครับรถบ้านสวยๆครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ